สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พิมพ์กับสาวแอลกับสาวดามาหาเฮงเนาะค่ะเนาะ ก็ได้มาขอโชคขอลาภอยู่คำชะโนดจ้ะ หม่องสาวแอลเพิ่นมาขอเพิ่นได้ตลอดกับสาวดาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้โชคนำกันห้างวดแล้วจ้ะ นี่ก็เลยพากันมาขออีกค่ะ มาตอนช่วงบ่ายจ้ะ คนก็เลยบ่ค่อยหลาย อยู่ศาลทางนอกเด้อค่ะ งวดนี้ก็สาวดาเพิ่นก็ถูกหลายเด้ 92 งวดนี้เพิ่นเลยมาอีกจ้ะ สาวแอลก็มาขออีกจ้ะ สาวดาเพิ่นเลยจะเสี่ยงเซียมซีให้เนาะค่ะเนาะ คนโชคคนหมาน บรรยากาศทางในเนาะค่ะเนาะ ทางในก็เป็นวังเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่ทางในจ้ะ เป็นป่า ต้นชะโนดจ้ะ สาวแอลมาหาเฮงเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภตลอดจ้ะ สี่ห้างวดแล้วเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็มาขออีก
แม่นค่ะ แม่นสามอยู่อะ
19
แข้งที่ใดนะ
จ้ะ แข้งหนึ่ง ตัวข้างหน้าตัวใดจ้ะ
00 แม่นบ่
นี่ค่ะ
ให้แม่นเด้อปู่เด้อ
สาธุ 019 จ้ะ
งามอยู่เด้ งามอยู่เด้เนาะ ให้แม่นเด้อปู่เด้อ
นี่เด้อค่ะ เลขของสาวดาเนาะ เพื่อนของสาวแอลมาหาเฮงจ้ะ เพิ่นไปเสี่ยงเซียมซี อัศจรรย์อยู่ดอกจ้ะ ได้เลขตัวออกมา 19 ตัวเดียวกับแม่พิมพ์ไปขอคือกัน แต่ทางหน้าบ่ค่อยชัดเนาะค่ะเนาะ ไม้หนึ่ง 019 นี่ละ ตามที่เบิ่งกันจ้ะ เนี่ยจ้ะ สาวดาคนดวงเฮงงวดที่แล้วถูก 92 หลายจ้ะ ไปขออยู่ปู่คำชะโนดนี่ล่ะจ้ะ อยู่ศาลเก่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้ไปนำกันจ้ะ เทิงสาวแอล เทิงสาวดา เทิงพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ ไปขอโชคจ้ะ
ไปขอหม่องเพิ่นได้ 92 มาหั่นละ
ไปขอหม่องเพิ่นได้ถูก 92 งวดที่แล้วนี่ล่ะจ้ะ
เซ่นไหว้จักหยังเป็นหยังให้มื้อไปนำกัน
สาวแอลเพิ่นได้อยู่หม่องนี้หกงวดแล้วจ้ะ เอฟซี เพิ่นได้ 019 เนาะค่ะเนาะ หรือให้โชคนำกันเนาะค่ะเนาะ
สิเขียนไว้ดอก ให้เจ้าแม่เพิ่นมา ให้เจ้าแม่เพิ่นมา
จับตัวเลขก่อน แต่ว่าสิเบิ่งเลขก่อนว่ามันครบ
มันถูกหรือมันนี่บ่
เดี๋ยวเจ๊เอาเพิ่นกำลังสิขอ
ฮะ
ร่วมไหให้
เอาบ่ โอ้
เดี๋ยวดูก่อน หนึ่ง สอง สาม
ถูกก็ทับเลยค่ะ
เด้อ เจ้าปู่เจ้าย่าเอ้ย ให้ถืกเลขถืกรางวัลที่ 1 นำเพิ่นแหน่ คือเพิ่นคือเป็นตาขลังแท้
เอาพี่เดือนบอกเขียนให้แน่ว่ามันเขียนเบอร์โทรพี่เดือน เขียนหยัง ทำไมจะเข้าดูไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนเดิมมันตัว มีค่าเท่าเดิมตัวเลขอันนี้มันไม่ใช่เลขในช่องเนาะ ที่ไปเสี่ยงเมื่อกี้เลย รอบที่แล้วได้ 2 โอเวอร์แมนได้ 624 924 มันต่อกันเลย ที่หนูมาขอรอบก่อน
วันนี้ได้ตัวนี้เห็นไหม
เอาตัวนี้เลย หนูชอบตัวนี้
เอฟซีแม่พิมพ์เด้อ เสี่ยงเซียมซีได้ 19 นำกัน ตรงกันเนาะจ้ะ
จ้า จ้า
งวดนี้ให้รวยนำกันเด้อค่ะ
จ้า จ้า
ได้ 19 ตรงกันคักแน่
รอบละ 50 บาท
แม่พิมพ์จัดหนักเลย 19
จ้า จ้า นี่ก็สิจัดหนักคือกัน
แม่นบ่ มักแฮงเนาะจ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ
ไหนเลขช่อง
โชค โชค โชคจ้า
6 2 ยังไม่เป็น 624 เป็น 924 เนาะ มันก็ยังออกข้างหน้า มันก็สิออก
ข้างหน้าคือเก่า
ทำไม
ที่แล้ว แล้ว
จัด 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 จัด
เสี่ยงเซียมซีได้
มาอยู่ ซื้ออยู่ศาลเก่าจ้ะ
81 18 กับ 19 เนาะพิมพ์เนาะ เอาให้ถืกคือไทบ้านน้องเด้อ บ้านเฮาก็ถืกรางวัลที่ 1 ถืกได้มาเอาอยู่หนึ่ง ถืกคือกันจ้ะ
ตามจ้ะ ตามเลขตัวเก่า งวดที่แล้วฝันว่าขุดพระพุทธรูปได้องค์หนึ่ง ซื้อหมดมีเลย 19 ออก 29 92
ซื้อ 58 ออก 59
จ้ะ จ้ะ งวดนี้ตามต่อเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
นี่เนาะค่ะ เลขของสาวดาคนดวงเฮงเด้อค่ะ เพิ่นขอให้ ตรงกันกับเลขแม่พิมพ์จ้ะ ก็เลยจัดหนักเลยงวดนี้ มักก็ซื้อนำเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็พาไปทำบุญไปขอโชคขอลาภจ้ะ ได้โชคมานำกันงวด 1 กุมภาพันธ์ 65 นี่ล่ะค่ะ
เอาพี่เดือนบอกเขียนให้แน่ว่ามันเขียนเบอร์โทรให้พี่เดือน เขียนหยัง ทำไมจะเข้าดูไม่ได้อันนี้ก็เหมือนเดิมมันตัว มีค่าเท่าเดิมตัวเลขอันนี้มันไม่ใช่เลขในช่องเนาะ ที่ไปเสี่ยงเมื่อกี้ รอบที่แล้วได้2โอเวอร์แมนได้6
ค่ะ FC แม่พิมพ์เด้อเสียงเซียมซีได้19นำกัน ตรงกันเนาะจ้ะเนาะ
เท่าไหร่แล้ว
งวดนี้ให้รวยนำกันเด้อค่ะ
โค้งมานี่เป็นปากพญานาคนี่เห็นบ่นี่โค้งมานี่เห็นบ่
เขาเรียกเห็นแต่เลขสี่
นี่โค้งพญานาคนี่โค้งมานี่ นี่แล้วก็โค้งนี่เป็นปากพญานาคนี่ อ๋อ นี่ แต่ว่าตัวเลขยังไม่เห็น ใช้เลขสี่
นี่แล้วแต่ตาไปเป็นสี่เป็นแปดเอาเบิ่ง
อ๋อเลขสี่
แต่เขาเห็นตาไปตามมัน
เป็นสี่เป็นแสง
เป็น41เขาเห็นเป็นเลขหนึ่งอยู่ข้างใต้ เอาแล้วแต่เพจที่เห็นเป็นเลยเนาะเอาแต่เพิ่นให้เบิ่งเนาะ
สี่อย่างเนาะ
ก็ได้แต่ ในบ่อน้ำ
กำลัง พิจารณาสอน
พิจารณาซ้อมเบิ่ง โอ้ยครับเพิ่นคือแจ่มแท้
อ๋อมันก็เป็น มาซองเบิ่งเลข42เพิ่นก็จะอยากหัวเนาะ <laughs>